ครับมื้อนี้พามาไอ้นี่เก็บผักพี่น้องเอิ้นอยู่บ้านเอิ้นผักอิหยังแนวนี่ นี่ผักหวานบ้าน พี่น้อง ต่างกันจากผักหวานป่า นี่พี่น้อง ต้มใส่มาม่าผัด ได้หลายเมนูคือกันพี่น้องเอ้ย งามงาม อืม อืมพี่น้อง พาเก็บไปผัด พี่น้อง นี่แหละผักหวานป่าโอ้ผักหวานบ้าน ผักหวานป่าบ่มีดอกแถวใต้ เขาเพิ่นก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับเด้อ พามาเก็บผักหวาน บ้าน แถวใต้บ่มีผักหวานป่า ปลูกก็บ่ขึ้นพี่น้อง เขาเอามาขาย ก็บ่งาม ปลูกก็ตายคือเก่า แต่เพิ่นนี่เสียบ จั่งใดก็งาม นะพี่น้อง นี่ผักหวานบ้าน เสียบจั่งใดก็บ่มันงามติดซ้ำแหม แต่ผักหวานไอ้บ้านเราเอามา รถ จากอีสานบ้านเราเอามาขาย ต้นละซาวบาท บ่ติด แต่เพิ่นนี่ ตัดแล้วถิ้มไว้ไปเรื่อยเรื่อยก็ติด นี่พี่น้อง ผักหวานบ้าน บ่แม่นผักหวานป่า เด้อ ในผัดหนึ่งพี่น้อง งามงาม สวัสดีครับ